ว่าไงครับคอนคอร์ด เป็นไงลูก ยังงัวเงียเลยอยู่เหรอครับ เมื่อคืนผมไปเที่ยวมาครับ วันนี้ก็เลยยังง่วงครับง่วง ไม่อยากไปไหนเลยครับแม่ ขอนอนพักตรงนี้ก่อน น้องหน้าขาวกำลังกินหญ้า กำลังกินหญ้าค่ะ หนูหาหญ้ากิน เก่งเนาะแมวนี่ เขาก็จะมาหากินหญ้ารักษาลำไส้ เลือกกินเองเป็นซะด้วย เก่งมากเก่งมาก เป็นคุณหมอ หาสำรวจและสำรวจ เอ๊ะอะไรวะ อะไรเอ่ย อะไรเนี่ย หาเล่นกันแล้ว สามตัว สามตัวพี่น้อง คอนคอร์ด ไข่ทองกับหน้าขาว หาเดินสำรวจ <laughs> คอนคอร์ดอยู่ที่ขาแม่นี่ ไข่ทองไปไหนลูก ไข่ทองไปไหน ไข่ทองไปไหนครับ พากันออกเที่ยวแล้ว ตัวผู้นะคะเนี่ย สองตัวเนี่ย แต่อยู่ด้วยกันได้ ก็ทำหมันแล้ว ขอเขาทำหมัน หนูจะได้ ไม่ลำบาก แล้วก็น้องหน้าขาวก็ทำหมันแล้วเหมือนกัน ก่อนทำก็บอก บอกน้องเขา โอ้ จูบกัน ดูแลกัน เนี่ย ผู้ชายทั้งคู่เลยนะ แต่รักกันนะ เขา ไม่ได้เป็นพี่น้องกันหรอก แต่อยู่ด้วยกันได้ ไข่ทองเนี่ยถูกปล่อยมาตั้งแต่ยังเป็นเบบี้ตายังแฉะๆอยู่เลย ก็มาเห็นเขาตอนที่เขาหิวมากๆ หิวซ่านเลยนะ ก็รีบมาเอานมให้เขากิน เพราะว่าเขาเห็นอะไรเขากินหมดเลย ขนมที่นักเรียนทิ้งเอาไว้มดขึ้น เขาก็กิน หิว ไม่รู้ว่าไม่ได้กินมานานแค่ไหนอ่ะ ก็พอคุ้นเคยกัน เพื่อนก็ขอเอาไปเลี้ยงเป็นเพื่อน เขาก็ชอบ ชอบนั่งดูทีวี <laughs> อยู่ไปอยู่มาเพื่อนสงสารว่าไม่มี คือเขาไม่มีเพื่อนเล่นเนาะ มัน มันไม่ใช่ธรรมชาติของเขา ก็เลยเอามาส่งคืน เขาก็มาอยู่กับเนี่ยแหละ มาอยู่กับคอม คอนคอร์ด แล้วก็น้องหน้าขาว เขาก็มีความสุขดีนะ มีวีรกรรมเยอะแยะเลย น้องไข่ขาว ไข่ ไข่ ไข่ทองเนี่ยน้องหน้าขาวนี่เป็นผู้หญิง สำรวจใหญ่เลย สำรวจใหญ่เลย นู่น เข้าไปสำรวจในโพรงมาแล้ว ไม่มีอะไรครับแม่ บ่มีหยังเลยสำรวจใหญ่เลย <laughs> ผึ่งแดด ไข่ทองขอผึ่งแดดก่อนครับแม่ นู่น นู่นก็นอนผึ่งแดด คอนคอร์ด นอนคอร์ด นอนผึ่งแดด